พี่บุ๋ม ปนัดดาโต้ตอบแล้วนะครับ กรณีสื่อกัมพูชาบอกว่าไทยใช้นางงามมีมงกุฎแต่กัมพูชาใช้ข้อเท็จจริง พี่บุ๋มหัวเราะนะครับก่อนจะตอบว่าของไทยเนี่ยใช้มงกุฎแต่ก็มีมงกุฎเดียว เรามีไม่ถึง 18 มงกุฎยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมีทั้งสมองมีทั้งประสบการณ์ ไม่ได้มีแต่ความสวยอย่างเดียว ส่วนกรณีดราม่าสงครามหนังสติ๊กที่ฮุนเซนโพสต์นะครับพี่บุ๋มบอกว่าทางฝ่ายของกัมพูชาเป็นฝ่ายใช้หนังสติ๊กยิงเข้ามาที่ฝ่ายไทยก่อนทำให้ทหารไทยเนี่ยไม่ได้นอนทั้งคืน แล้วก็ขอบคุณทหารกัมพูชานะครับที่ขยันโพสต์ แล้วไปเผยแพร่ในโซเชียลทำให้ไทยเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยันว่าฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ก่อนที่พี่บุ๋มจะทิ้งท้ายว่ากัมพูชาอย่างอแง ขณะที่ล่าสุดวันนี้ทางการกัมพูชาได้ออกหนังสือแถลงปฏิเสธ การวางทุ่นระเบิดใหม่ ที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ 3 นายในวันนี้ โดยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วนับล้านลูก และกัมพูชาหวังว่าไทยจะเคารพข้อตกลงหลังการประชุม GBC ที่ผ่านมาแม่ถ้าคุณไม่ได้วางแล้วใครวาง